ตลาดนักเตะใกล้ที่จะปิดลงเต็มตัวแล้วครับผมในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับผมแล้ววันนี้เราจะมาดูกันว่า ห้า สิ่งที่ ManchesterUnited ต้องรีบทำก่อนตลาดนักเตะจะปิดมีอะไรกันบ้างครับผมโดยสิ่งแรกที่แมนยูจะต้องทำครับผมหนึ่งเลยคือต้องรีบไปเซ็นอัสไตบายินเดียฮะผู้รักษาประตูจอมหนึบจากเฟเนบาเช่ครับผมหลังจากที่ดีนเฮนเดอร์สันฮะได้ตกลงเซ็นสัญญาไปเฝ้าเสาให้กับคริสตัลพาเลซเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมและแมนยูจำเป็นที่จะต้องมีผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้ฮะเพื่อทดแทนโอนาน่าครับผมเกิดบาดเจ็บเกิดฟอร์มไม่ดีหรืออะไรก็ว่าไปครับผมและนี่คือหนึ่งสิ่งที่แมนยูต้องรีบเร่งปิดดีลให้ทันก่อนตลาดนักเตะจะปิดลงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับผมเรื่องที่สองฮะอนาคตของดอนนี่ฟันเดอร์เบกครับผมในขณะที่ตลาดนักเตะก็จะปิดตัวในช่วงอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ฮะมันมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยครับผมที่ฟันเดอร์เบกจะโบกมือลาโอลด์แทรฟฟอร์ดครับผมเพื่อออกไปหาโอกาสในการลงเล่นลงสนามให้กับทีมอื่นครับผมแม้ว่าฟันเดอร์เบกเนี่ยจะกลับมาเรียกความฟิตได้แล้วก็ตามแต่นักเตะก็ไม่ค่อยรับโอกาสในการลงสนามมากเท่าไหร่ครับผมด้วยเหตุนี้เองจำเป็นที่จะต้องย้ายออกจากทีม ManchesterUnited ครับผมและมีรายงานว่าหลายสโมสรทั้งในอังกฤษและต่างแดนก็สนใจที่จะลองเรียกใช้งานบริการของฟันเดอร์เบกครับแต่รู้สึกว่าล่าสุดกาลาตาสลายทีมแกร่งในศึกซุปเปอร์ลีกสุตุรกีฮะจะเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะได้ลายเซ็นของนักเตะลายนี้ไปของครับผมอย่างไรก็ต้องรีบปล่อยออกไปก่อนตลาดนักเตะจะปิดครับผมนี่คือเรื่องที่สองฮะมาถึงเรื่องที่สามฮะที่แมนยูจะต้องรีบทำก่อนตลาดนักเตะจะปิดฮะคือการคว้าตัวอัมราบัตมาร่วมทัพให้ได้ครับผมหลังจากที่ก่อนนั้นมีข่าวลือมากมายฮะว่าแมนยูสนใจที่จะดึงอาราบัตมาร่วมทัพและตัวนักเตะเองก็อยากจะมาอยู่แล้วฮะแต่ว่าแมนยูติดที่ว่าไม่สามารถซื้อขาดอาราบัตได้ด้วยเหตุผลทางการเงินฮะที่ไม่ไม่กล้าที่จะใช้จ่ายกลัวจะผิดกฎอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับผมเลยยื่นข้อเสนอไปแบบยืมตัวก็โดนทางฟิออเรนติน่าปฏิเสธกลับมาเรียบร้อยฮะและทางต้นสังกัดของอาราบัตก็พูดอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการขายขาดนักเตะเท่านั้นถ้าจะย้ายออกจากทีมฮะจนกระทั่งตอนนี้ฮะ ManchesterUnited ก็ยังไม่ได้บทสรุปเกี่ยวกับดีลนี้ฮะว่าจะยังไงครับผมแต่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้างต้นครับผมว่าด้วยสถานการณ์การเงินด้วยกฎต่างๆฮะแมนยูอาจจะต้องเลือกวิธีที่เหมาะสมที่สุดในการคว้าตัวอาราบัตมาร่วมทัพในซีซั่นนี้ซึ่งต้องบอกว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงจริงๆฮะตลาดมันก็จะปิดแล้วฮะยังไงก็ต้องรีบครับผมอาจจะมาช่วงเสี้ยววินาทีสุดท้ายก็เป็นได้นะครับผมมาถึงเรื่องที่สี่ครับที่แมนยูจะต้องทำก็คือควรเซ็นเซนเตอร์แบ็กเพิ่มไหมฮะอันนี้ก็คือเป็นคำถามที่อยากจะถามเพื่อนๆปีศาจแดงครับผมว่าแมนยูควรจะเซ็นเซนเตอร์แบ็กเพิ่มไหมครับผมอีกหนึ่งปัญหาที่แมนยูต้องปวดหัวนั่นก็คือผู้เล่นบาดเจ็บฮะโดยเฉพาะกองหลังเพราะล่าสุดราฟาเอลวาลาและลุคชอก็เดี้ยงเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วครับผมโดยรายงานของชอฮะมีรายงานว่าต้องพักนานกว่าสองเดือนครึ่งแต่โชคดีที่สโมสรทำงานเลยครับผมจัดการคว้าเซคิโอเลกิลอนฮะแบ็กซ้ายจากสเปอร์มาใช้งานแบบยืมตัวแบบคาตาทับฮะแล้วก็ในสัญญาก็สามารถที่จะยกเลิกได้ทันทีหากลุคชอหรือวารานกลับมาเล่นครับผมกันนั้นฮะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเทนฮากก็ยังหานักเตะมาเสริมไม่ได้เลยฮะซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตอย่างมากเพราะตอนนี้ทีมเหลือแค่ลิซันโดมาติเนสวิกเตอร์ลินเดเลิฟและแฮร์รี่แม็กควายเอาไว้ใช้งานแถมที่ใช้ได้จริงๆก็มีแค่สองคนแรกเท่านั้นฮะสำหรับแม็กควายนี่ก็ อ่าก็เป็นที่รู้กันนะผมว่ายังไงไม่พูดดีกว่า ด้วยเหตุนี้ฮะทำให้เทนฮากต้องรีบเซ็นสัญญากับกองหลังตัวกลางเพิ่มอย่างน้อยอีกหนึ่งรายฮะโดยล่าสุดทีมตกเป็นข่าวกับชองเกโตดิโบฮะเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสของนิสและถ้าพวกเขาอยากได้ตัวจริงๆ ก็ต้องเร่งเครื่องแล้วครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจริงๆครับตลาดนักเตะก็จะปิดลงแล้วครับผมยังไงจะทำอะไรก็ต้องรีบทำครับผมสำหรับ ManchesterUnited ครับมาถึงข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายฮะที่แมนยูต้องเร่งทำมาก็คือส่งดาวรุ่งลงไปเก็บประสบการณ์นะครับผมโดยเป็นที่รู้กันดีว่าในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาครับแมนยูเรามักจะรีบเร่งเรื่องตลาดนักเตะในช่วงโค้งสุดท้ายเป็นประจำโดยเฉพาะการส่งพวกดาวรุ่งออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยสัญญายืมตัวกับสโมสรอื่นกับลีกอื่นครับผมสำหรับซัมเมอร์นี้ก็เช่นกันฮะโดยช่วงที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่านักเตะดาวรุ่งของทีมฮะที่ดูเหมือนจะมีอนาคตกับสโมสรเทนฮากก็ค่อนข้างจะให้โอกาสพวกเขาได้ลงเล่นในช่วงอุ่นเครื่อง pre-season ที่ผ่านมาครับผมสุดท้ายฮะนักเตะดาวรุ่งอย่างอาบาโลเฟอร์นันเดสฮันนิบาลแดนกอร์และชาลีแม็กนิสเป็นต้นฮะเตรียมที่จะโดนส่งไปหาประสบการณ์ด้วยสัญญายืมตัวก่อน deadline ตลาดนักเตะจะปิดในค่ำคืนนี้ครับผมอย่างไรก็ตามนะเพื่อนๆคิดว่ายังมีเรื่องไหนอีกฮะที่แมนยูจะต้องทำต้องเร่งต้องรีบก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ซึ่งผมย้ำมาตั้งแต่ต้นคลิปว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้คือมันจริงๆฮะคือจะทำอะไรมันต้องรีบทำเพราะว่าเวลามันแทบจะไม่เหลือแล้วครับผมทำไม่ทันตอนนี้ก็ต้องรอไปถึงตลาดหน้าหนาวครับผมก็ว่ากันใหม่แต่อย่างไรก็ตามใน หนึ่งถึงห้า เรื่องนี้แมนยูถ้าทำได้สักข้อ สอง ข้อก็น่าจะเป็นผลดีกับทีมนะครับผมอย่างไรก็ตามผมต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามสปอร์ตฮะที่เอามาให้ผมได้อ่านได้เล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันฮะก่อนจากกันไปครับผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนสนับสนุนแฟนเพจ Friendsport ครับผมกับการที่ทางเพจเนี่ยได้ทำเสื้อ fan art ออกมาจำหน่ายครับผมมีทั้งหมด สาม ลายครับมีลายของเดวิดแบ็คแฮมนะฮะที่ลายที่ผมใส่อยู่นี่ครับแล้วก็เอริคคันโตนาที่ผมเคยโชว์ไปคลิปก่อนๆนะฮะแล้วก็รวมถึงแฟนคลับของคริสเตียโนโรนัลโดฮะที่ตัวนี้ต้องมีเก็บไว้รวบรวมทีมตั้งแต่ ทีมแรกที่โรนัลโดเล่นสโมสรอาชีพจนถึงทีมปัจจุบันอย่างอัลนัสเซอร์ฮะเสื้อทุกตัวทั้ง สาม ลายฮะจำหน่ายราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับผมสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดจะมีแอดมินคอยให้คำตอบคอยให้ข้อมูล บริการทุกๆคนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนครับผม ก่อนจากกันไปสุดท้ายแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TikTok YouTube Facebook ของ Friendsport ด้วยครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ